สบายดีสวัสดีพี่น้องมื่อนี้ก็มือพอกับป๋อยคือเกามือนี่ก,ะะกับเหตุงานมือที่สองเนาะพี่น้องลูกค้ากะมือรายพี่น้องเลยเรื่อยเนาะมื่อนี้กับเลยบอมี่ยังร้ายดอกพี่น้องซิมารีวิวห้องนอนให้พี่น้องเบิรงเนาะเพราะว่าเคยมีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะบอกรีวิวห้องนอนให้เบิรงแน่มื่อนี้ก็เลยเว่าเออวางเนาะก็เลยซิมารีวิวให้พี่น้องเบิรงนจะ แมนลังนี่บอกนะ้องพี่น้องน้องห้องทต่ข่อยนอนมาหลุดน้ำกันบอแมนบอกอะไรนะ้องอันนี้บอแมนนะ้อพี่น้องเนอะยวสิบบอกว่าเป็นคล้องผูนะ้ดเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาส,ส้มน้ำกันเลยพี่น้องอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีดีนะพี่น้องแบบบรรยากาศแบบคือบาทน้องเลยเนาะเนี่ยไปเห็นแต่พื้นเหมืนอนว่ลไเนี่ยไปพูนก็นเห็นแต่ต้นกลนะ้ยเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศดีแหงค่ะ<ม>พักก็มีให้กินนะคะพักบวกเนาะพี่น้องเด็ดเอาไปกินกับแจ่วก็ได้นี่พักหยากับ่เอื้อตพี่น้องเอ้ยมากระทิน้นพักกระเฉดเนาะอยู่ทางในในพวกเวลาเฮาอยากกินเฮาก็ไปเก็บเอาเนาะพี่น้องอยู่บานนอกอะรพี่น้องเห็นงานนะกะกะโบนิเมน่าสีแบบว่าบดีใจได้กะดีใจอยู่เนาะเพราะว่าแบบอยู่กับบรรยากาศมันแบบกะดีไปยังหนึ่งะนะพี่น้องมันจะบายใจมันแบบมีลมพัดอย่างสีนาหอนก็ได้ อ่าอันนี้เนาะพี่น้องมีก็เคยมีเอสซีเป็นกระทะมาบ้าอยู่เนาะมาห้องข่อยนอนบ่ออันนี้เนาะเพราะว่าเคยถ่ายคลิไปไปเด้วยแดดแบบเขานางอยู่ทางหน้าอันนี้เนาะเขานางถ่ายคลิปอยู่นี่มันบละแล้วก็เห็นเห็นอ่ะนะเฮนบ้านหรือว่าเห็นเพื่อนหลังนี่เนาะอยู่ทางหลังขอ่อยเดี๋ยวเพื่อนก็เลยถามเขามาว่าอันนี้แมนบ่อบ้านที่ข่อยนอนบ้านที่ข่อยพักเนาะบอกเลยบ้าบ่อแมนเนาะพี่น้องบ่อแมนเนาะเป็นบ้านของไพกกับโอหูนะพี่น้อง เพราะว่าดินอะสิต่อกันกับดินเจ้คข้องอ่าหรือว่าดินจะหน้าคขอยดิสิต่อกันเนาะแต่ว่ากับเราเคยเห็นแบบว่าเจ้คข้องกันจะมาจักเตื่อนหรอกพี่นอาะมาที่นี่เห้ากันเลยแบบเออแบบบรรยากาศมองนี้มันดีนะพี่น้องานแรงแรงก็เลยแบบพากันมานางหลินี้ยังสินะนางหลีนอนหลีนอยู่นี่แหละสวงแบบวั้นยุทธียังก็ได้พิลาว่างก็ได้เนาะเพราะว่า บรรยากาศมันดีฮะแหละพี่น้องเลยแล้วก็มันบ่ม en ีคนมาปูนผ eh ่านยังบ่มีคนไล่นะที่จริงแล้วอันน <right> ี้คือคือบบแมนนะพี่น้องโบแมนของสิอหอยนอนเป็นบ้านของอีกจับคองหนึ่งบ่จักคองไผ่หรอกพี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็เป็นที่ดินของกระเจ้าะนะแต่ว่าต่อจากดินเจ้านายเฮาวดิพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นท้องเจ้านายเนาะดินไปต่อกันจากของเฮาจากของกระเจากับของเจ้านายเนาะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีแห้งพี่น้องตอนแรกๆนนเนาะนี่อันนี้ก็เป็นตน้นไผ่หน่อไม้กับมีเนาะพี่น้องยากแกงกับแกงมีแต่หน่อบักใหญ่ๆกำลังผลกับมีเนาะพี่น้องน,นี่เห็นบก่กกำลังผลตุง้งตุ้งอยงู่นี่เนาะนี่โบอืดพี่น้องเอยเนี่ยกินนะแบบนี่หน่อไม้เนาะนี่กันี่หน่อไม้นะคะท่านผู้ชมดูสิเยอะแย,ย,ยะเลยค่ะเห็นไหมข้างในก็มีกำลังขึ้นเลยเห็นบ่ นั่นก็มีเนาะพีบ่นอนะะน,นี่นอนเอกับกรบักใหญ่ๆนี่นะพี่น้องนี่นอนเอกับกรบักใหญ่ๆมีพ่อได้กินแหละพี่น้องเลยอยู่พี่น,นนะไข,ข่แบบอยู่บ้านเขาเลยนะเดี๋ยวสิไปถ่ายของนอนให้พี่น้องเบืนะ้เนาะคือสิ หายของใจกันแล้วน้องพี่น้องนอวาเพื่อนลังนี่แมนห้องนอนห้าหรือบอบแมนเดอพี่น้องเป็นของไปกับโอหูนอจะคล้องกับบเคยเห็นแต่ว่าหฮามักมานั่งเล่นอยู่นี่นะพี่น้องอากาศมันดีเนาะนี่เราบปิบรรยากาศแบบต้นไม้เขียวอุมทุ่มอยู่พี่น้องแต่ว่าอยากสิบอกว่าท่านคํำมากเลยหกโมงเจ็ดโมงเลยยุ่งร้ายพี่น้องเลยยุ่งร้ายขนาดเนาะไปแล้วสิไปรีวิวห้องนอนให้เบิง้ง าจ,จะเป็นแบบลูกค้ามาเนาะนี่นี่ก็เป็นของขล่าโอเคเนาะพี่น้องแต่ว่าสว่วงนี่ก็ปิดไปแล้วเพราะว่าลูกค้าบอมี่แล้วกะ็เพิ่นโให้เปิดมมแมนบาร์พี่น้องปกติก็บแมนคลายแหละก่อนที่ข่อยิ่มากกับาบอมี่ควิดก็บคลายเนาะแต่ว่าสว่วงนี่ก็คือว่าปิดนั่นแหละพี่น้องเลยน,นี่เป็นเดอรลูกค้าเด้อพี่น้องในรถจะง่ายเนาะ มาพี่น้องเลยมาลูกค้ามาีก็จ้าจานให้ลูกค้าแล้วนะพี่น้องก็เลยไาสิมาทายห้องนอนให้พี่น้องเบิรงทตั้งหน้าห้องกับซีโกเลยเด้อพี่น้องเบาๆแบบมีเป็นโต๊ะาเาฝันนั่งกินข้าวนี่แหละเนาะเก้าอี้กับเก่าเลยเด้อพี่น้องซื้ออันนั้นไปแล้วซื้อบางฮวงขนมจีนแล้วก็มักพริกเนาะมะก,กะทิน อืดพี่น้องเลยมะกะทินน่งกินก็ตามฮูแต่ว่านี่เก็บมาแต่ว่าในี่แล้วเนาะม่อยากเกาแล้วพี่น้องเลยกะทินเนาะนี่มีการโมเขานี่อาห้องอันนี้เป็นนาห้องนี่แล้วพี่น้องแล้กสิดไทยเทรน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 นี่อันนี้เนาะเป็น เป็นห้องนอนของเฮาเนาะพี่น,อน้องนี่เด้อพี่น,อน้องห้องนอนกะบ่บรู้ล่ะหรอกพี่น,อน้องเอ้ยพ่อได้นอนเนาะพ่อได้พักพ่อได้แบบโอ้แบบจังได๋แหละนี่เนาะอันนี้ก็เป็นบอลแคนเสือแล้วก็เป็นตะกร้าเนาะพี่น,อน้องสิหกนึงเด้อพี่น,อน,น้องเด้อบ่ได้เก็บแบบ บ่ได้เก็บเป็นกอ้อนนั่นแหละตังแบบสี่ะไรพี่น้องเลยทุกมือกับตาเป็นสี่เลยนี่ก็เป็นโต๊ะนะพี่น้องโต๊ะว้างของใส่ยังเวนยาดังมือกับนมลูกอมซินนะพี่น้องหมองนอนกับพรมาณนี้แหละพี่น้องไม่สวยไม่รู้นะคะไม่ล้านะคะบ้านๆเรานะคะ น,นี่ก็เป็นบอลเรื่องแบนเนาะบอลธงข่อยนะพี่น้องธงสีธงเนาะผมมีเงินใส่ดอกเลยมักซื้อเนาะหนึ่งสองสามสี่มามาเทปประมาณสองเดือนเนี่ยซื้อกระเป๋าสามสีธงนะพี่น้องแต่หักไปได้ค่อยใส่เนาะนี่แหละเรื่อพี่น้องอันนี้ก็มีเนะาะธงผ้าปิดปากเข้าอันนี้ก็ได้ยนี่ ทอนเนาะแม่ท่านะบนนังเท่าแบบบนนังท่านานะนฮ,กฮ,กฮ,กฮะน,น,านะโคกๆเ,เ,เลยพี่น้องเอ้ยมีแบรนก็ถือว่าโอเคแล้วนะมีพัดลมสองหน่วยเนาะอาจจะลุกหน่อยนะคะท่านผู้ชมอย่าเบากว่าเด้อซ้ำนี่แหละพี่น้องเลยห้องนอนเท่าก็ไม่รู้ไม่ล้านะคะไม่หมาเห่านะคะ ประมาณนี้แต่อยากบอกเลยว่ากลางคืนมาอากาศดีดีพี่น้องนอนแบบนอนรับดีเลยแหละแต่ว่ากลางเวรกะสีหอนแน่เนาะนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อห้องนี่เป็นประตูเนาะนี่แหละประมาณนี้แต่เนาะพี่น้องไม่ไม่งามเท่าไหร่แต่ว่าเขาแต่ว่าได้นอนได้แล้วก็แบบว่า ดีสำนีพนันพี่น้องก็ถือว่าโอเคเนาะคขยันมาห้องที่เฮาเซาอยู่กรุงเทพแห้งแคบกว่านี้นะพี่น้องแคบแคบแล้วก็แบบบโบเงียบพนะพี่น้องแบบว่าบสงบภะยในแบบตอนที่ไปงานยุ่งเทพก็เนาะแบบเซาห้องน้อยๆอยู่พี่น้องแคบแคบซะเนาะนี่ห้องมากก็เป็นประมาณนี้แหละบรรยากาศห้องมากก็ย่างเพ็ินงานเลยเนาะปุ๊บปุ๊บปุไก่ สองนอนกับบรูษดอกเลือพี่น้องเด้อกับซีบะมาณน,น,น,นั่นแหละเนาะบอดดิมีโทรทัศน์บอดดิมี่ยังเรามีแต่พัดลมสองหน่วยทั้งขางนี่ก็เป็นต้นกล้วยพี่น้องกล้วยซัมสกินพี่น้องเลยจากโค้งก็จะกผูกไว้แล้วก็จากบะ,ะมาเนาะมันสู้ห่างกับแปลงมาก,กินต้นกล้วยเนาะทั้งหลังกับเป็นปลาพี่น้องเลยปลาเนี่ยปลาหย่านี่ก็เป็นบอลที่ห้องอาบน้ำบอลที่เป็นเฮ็ดกับเขาเนาะพี่น้องเป็นบอลคั่วเ้างนนี้ งานดังข้ามานี่แหละพี่น้องเลยบรรยากาศย่ำแยงก็ดีดีแต่ว่าข้ามายุ่งสิลายตอนนี้ก็ลูกค้าเขาแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบเอาไว้เพี่ยังสำนีกเด้อพี่น้องสิขอปิดคลิปเอาไว้สำนีกฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื่อกี้็พามารีวิวห้องนอนให้เบิ่งคือเก่าแต่ละเทือกับเราเคยเข้าไปรีวิวเนาะเคยแต่แบบท้ายทั้งหนอกค่ะพี่น้องเบิ่งกันวันล่ะไปเล้วพี่น้องสำหรับวีนนี้บายบาย